อ่ะหนึ่ง สองสาม สี่ หงเตอร์นะคะ สี แดงเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปสีอะไรนะ สีเขียวในภาษาจีนคือ ฟังก่อน ฟังก่อน อย่าเพิ่งพูดนะคะ ให้ยกก่อน อ่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยพร้อมกันค่ะ อ่า ลู่เซอร์ใช่ไหมคะ
โอเคเก่งมาก ลูเซอร์คือสี เขียวเก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะสี
สีนี้คือสีอะไรคะ
สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์แทนสีเหลืองนะคะ สีเหลืองคือ
เก่งจังเลย ออกเสียงพร้อมกันดังๆอีกหนึ่งรอบ หวงเซอร์
เซอร์คือสี
เหลือ
เหลืองแหมเก่งมากทวนอีกหนึ่งครั้งสีเหลือง
ง เก่งมากเลย
ไปได้หรือไม่ได้คะถ้าเป็นขับรถ
ให้ระวัง
ต้องระวัง ต้องเตรียมตัวจอดเลยใช่ไหมคะลูก ต้องระวังเลย แล้วก็ ถ้าเห็นสีเขียวคือ ไปได้ผ่านไปเลยนะคะ ถ้าพบสีแดง ต้อง หยุดทันทีใช่ไหมคะ ดับเครื่องไหม
วายโยวายโยลุกขึ้นมาค่ะ วายโยเราซื้อขอสีหงเซอร์หน่อยค่ะหงเซอร์หงเซอร์คือสีอะไรคะทุกคน สีแดง สีแดงอ่ะปรบมือให้วายโย เอาวายโยวางไว้ที่เดิมเลยค่ะ ต่อไปเจฟินค่ะเจฟินขอสีลู่เซอร์หน่อยค่ะ ลู่เซอร์ ลู่เซอร์ เก่งจังเลย เอาวางไว้ที่เดิมเลยค่ะปรบมือดังๆเลย อ่ะทุกคนนั่งขัดสมาธิไว้นะ อยู่นั่งขัดสมาธิไว้ค่ะ ต่อไปพัตเตอร์ค่ะ พัตเตอร์เราซื้อขอสี หลานเซอร์หน่อยครับ เย้ ก่งมากวางที่เดิมเลยครับถูกต้อง
เอาเร็ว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  speed หน่อย speed หน่อยค่ะสองคนนี้ speed หน่อยค่ะเร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ เร็วกว่านี้ค่ะ เอาเร็ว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 
เสร็จแล้ว
เยี่ยมมากครับถูกต้องเก่งมากค่ะ เยี่ยม ไปได้ครับไปเล่นได้ครับเสร็จแล้วบาโยเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองทั้งสองคนอ้าวบายพัตเตอร์ไปแล้วเก่งมากค่ะ
เฟยจีครับเฟยจีอ่าเอาไปต่อเก่งจังเลยครับต่อไปหยิบหลุนฉวนหลุนฉวนอยู่ไหนครับ เยี่ยมยอดเลย ต่อไปหยิบหัวเชอ หัวเชอ และต่อไป หยิบชี่เชอ เก่งมากครับเยี่ยมยอด
เอาให้ครบนะคะถ้าครบถ้าครบแล้วกลับไปนั่งได้นะคะถ้าเกินเรากลับไปคืนนะคะ เอาให้ครบนะคะ เดี๋ยวรอรอตรวจนะคะ รอตรวจนะคะ หยิบให้ตรงกับหยิบจำนวนให้ตรงกับตัวเลขนะลูกนะ อ่าหยิบจำนวนให้ตรงกับตัวเลขนะคะ อ่าหยิบค่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เยี่ยมครับพัตเตอร์สุดยอดครับ
ซานต้าสวัสดีครับวันนี้ซานต้าจะไปไหนครับ
จะไปส่งของขวัญ
โอ้ไปส่งของขวัญไปส่งที่ไหนกันล่ะครับ
เนอร์เซอรี่
โอ้เนอร์เซอรี่ชื่ออะไรครับ เฮ้ยเนอร์เซอรี่ต้นกล้าใช่ไหม ครับวันนี้ซานต้าจะเอาของขวัญและความสุขไปมอบให้กับเพื่อนๆที่อยู่ ต้นกล้าเนอร์เซอรี่ขอนแก่นพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ้าวพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปหรือยัง
ครับและตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านต้นกล้าเนอร์เซอรี่แล้วครับ ซานต้ามาพร้อมกับ ของที่จะไปจับรางวัลกับเพื่อนๆมีขนมไปแจกเพื่อนไหมล่ะครับวันนี้
นี่ไง
โอ้ได้ขนมไปแจกเพื่อนๆด้วย ไปแล้วครับ ซานต้าน้อยไปแล้ว สวัสดีครับคุณครูก่อนคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับอ่ะครับผมไปถ่ายรูปกับเหล่าซือนะสวัสดีครับเหล่าซือหรือยัง
สวัสดีครับ
ครับ
ตัดแม่หน่อยครับผมเราถ่ายรูปกันนะครับ
อ่า
ถอดกระเป๋าด้วยนะลูกเอาวางกระเป๋าก่อนนะครูไก่ช่วย
วางกระเป๋าก่อน
อ่าลูกเอามือลงก่อนอ่าแล้วไปถ่ายรูปกับเหล่าซือนะ
อ่าครับถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสครับ
เราซื้อมารับแล้ว นู่น
ไปเดิน
ผม
ไปตรงนู้นเลยครับ
เลยลูกเดินกับเหล่าซือเลยลูก
กับต้นคริสต์มาสครับผม อ่าก็อยู่ตรงนี้เลยก็อยู่จุดจุดนี้เลย จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ โอเค อ่ะยิ้มหล่อให้เราซื้อนะ ยิ้มหล่อครับ ยิ้มมองกล้องเราซื้อหน่อยยิ้มหล่อ พัตเตอร์ครับสองนิ้วด้วยสองนิ้วด้วย โอ้หล่อมากเลย โอเคค่ะ
ฝ่ายเข้าเข้าห้องได้เลย
ขอถอดรองเท้าก่อนครับผม หมุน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  เย้